สวัสดีผู้ใดวันนี้
ท่านบอกว่าออกจากห้องเชฟยันมาเข้ามาห้องเจ้าปู่มันก็กดไลค์เขา
โอ้
ไปก็เลยสวัสดี
ยเนาะเฟินกระโดดมาแต่นี่ไปหาเจ้า
อืม
ผู้ใดซื้อวังไหน
เอาจากเบิ้งบ่
ครับ
เนี่ย นายเนตร
ยายเนตร เราเลิกกันเถอะ จะถึงมาเป็นยังซี่
ออกจากออกจากช่องเชฟยันเข้ามากดไลค์เจ้าปู่
ยายเนตรผม ผมจะไปอ่าไปถอนทะเบียนนะ อ่า
เอานายเนตพูดเดียวกันติ
คนเดียวกัน
เอาเปลือกเมียเจ้าติเนี่ย
แม่น้องแฟงนั่นแหละ
เอาอีหลีน่ะ
เออพี่ติ๊กยักษ์นะครับผมแล้วก็พี่สำอางโอ้พี่สำอางบอกว่าจากใจเลยนะเชฟยัน จะเลิกดู เจ้าก็เพราะ
ห้าน้ำ
หาแป้งนี่แหละ
น้ำตาลน้ำตาลเปรี้ยวมานี่ละ
น้ำตาเทียบเองแล้ว
น้ำตาลเปรี้ยวกระโดดมันนี่เหรอ
อืม
เรา
น้ำน้ำตาลเปรี้ยวอยู่ในช่องนี้อยู่ในช่องเชฟยันเป็นหลาน
มาอยู่ตรงนี้
มา มาอยู่ในช่องเจ้าปู่เป็นน้อง
โอ้โห คุณจะบอกว่าหน้าคุณอ่อนกว่าผมใช่ไหม
มายาเนตสุรินทร์นี่บ่อืม
ขึ้นศาลหรือเปล่านี่
อยู่อยู่อยู่ในช่องเจ้าปู่จะเรียกอย่าเรียกลุงนะต้องต้องเรียกพี่
เรียกพี่ได้ไหมเชฟยันบอกตาสวดถ่ายทอดสด เดี๋ยวแถลงข่าวนะครับพี่อะไรนะพี่แฮปปี้ไลท์นะครับ อ่าจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่าถ้าท่านผู้ชมนะครับไปไปฟังไอ้พวกไอ้ พวกผีไม่อยากนะครับพวกพวกเปรตพวกพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะครับท่านผู้ชมนะครับมันก็จะ หูก็จะเพี้ยนไปตามนะครับมาฟังพวกเรานี้นะครับมามาฟังพวกเรานี้นะครับท่านผู้ชมเห็นหน้าปกผมไหมนะครับเขียนว่าอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเขียนว่าจังไดนะครับก่อนอื่นไม่เอาหน้าปกก่อนนะครับจะพูดให้ผมออกก่อนมั้ย
เข้ารถ
ครับผมอ่าวันนี้นะครับโอ้ยถ่ายสติ๊กเกอร์จากดวงก้อนสิเปล่าไง
อืม เป็นแม่นคักเนาะ
มีเอฟเฟกต์มาหือมาซะนะเออเอาชัดนะครับสัญญาณชัดท่านผู้ชมที่เคารพครับ นะครับวันนี้นะครับอ่าก็นะครับมีสายข่าวรายงานโลกโซเชียลนะครับ
ทำไมทำไมไม่ตรงโน้นทำไมมาจ่อตรงอย่างเงี้ย
เขากลัวเป็นมุมซ้ำกัน
บอก
ครับของหัวดี อ่านอะไรก็ออก
ไม่ ผมว่าเขาขาดความอบอุ่นมากกว่า
<laughs> อ่านะครับผมก็มามาเปิดนะครับนะครับมาเปิดไลน์นะครับไม่ได้เปิดช่อง YouTube แต่อย่างใดครับมาเปิดไลน์โอ้โหท่านผู้ชมเลยนะครับวันนี้นะครับ สี่พันสามร้อยหกสิบเก้า ข้อความท่านผู้ชมก็ขอประทานอภัยกับขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับเพราะเนื่องจากเรานะครับเราพยายามจะขายสินค้านะครับหากมีคนท่านใดซื้อนะครับเราก็จะอ่า เราก็จะตอบไลน์นะครับนะครับจะตอบไลน์บางทีท่านนะครับส่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์มานะครับผมผมขอ ขอข้ามสักวันหนึ่งนะครับอาจจะมีบางวันที่ที่ที่คุยด้วยตอบโต้ด้วยส่งรูปหัวใจไปด้วยนะอย่าโกรธกันเด้อครับเด้อเพราะว่าถ้าหากคนที่เขารอสินค้านะครับท่านผู้ชมนะครับเขารอแล้วรออีกนะครับบางทีผมตอบวันนึงไม่จบนะครับ สี่พัน ข้อความนี้ตอบไม่จบจริงๆนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับผมมาเปิดนะครับมาเปิดก็ เจอ นักสืบโซเชียลนะครับก็ไปตัดช่องเล็กช่องน้อยมา
อืม อืม
มันมีช่องหนึ่งโดนใจจะปู่
เหรอ
หัวช่องผู้ใด
ของผู้ใด
มันเป็นซ่องประกัน หัวเหม่งโลดจนะจังไรนะครับ อ่า บ่มีแนวเล่นไม่มีอะไรเล่นนะครับท่านผู้ชมนะครับไปเล่นตามหมาอ่า เชิบเชิบเชิบมาครับเอิบเข้าป่าบักกัดผู้ยิ่งแลนไวเหล่าผู้ใต้นั่นรักหมาแลนเขาวัดเลยบ่ได้ใส่เกิบ
ครับคือเขาพาแบบ ยิ่งแรงไหลผู้ชายแรงรัก
นะครับ
มันบ่แม่นมันบ่มันมันมันบ่แม่นบ่ได้ใช้เกิบ
บ่ได้ยัง
เกิบไปอยู่ไปอยู่ทั้งหัวมัน
<laughs> ขอบอกจากใจนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าไอ้นี่นะครับอืมไอ้หัวเหม่งโลจนะจังไรนะครับท่านผู้ชมนะครับโคตรพ่อโคตรแม่มึงนะครับ ไม่สั่งสอนมึงหรือไง
พ่อมันตาย
เอ่อพ่อมึงตาย <laughs> มาสี่โคตรแม่มึงหัวอีเจ๋ว <laughs> เจ็บอ่ะดิมึงไม่เจ็บหรอกนะครับมึงจะเจ็บนะครับ การที่เอ่อการร่ำเรียนของมึงนะครับเอ่อติดเรียนกระซางมันคลิปนี้ผมเอาตังค์นะครับผมเอาความถูกต้องและก็ความเอ่อยุติธรรมนะครับให้แก่
แมน
สังคมนะครับเพราะว่า
ถือครับ
เอ่ออย่าฟาวเสียง
เอาตัวเสริมเนาะ
<laughs> เอฟซีก่อน
<laughs>
<laughs> ก็คือนะครับความถูกต้องนะครับขอให้มึงไปย้อนดูอดีตปัจจุบันอดีตของมึงด้วยนะครับ
แมนครับ ถือครับ
ไอ้ หัวเหม่งโลจนะจังไรโคตรพ่อโคตรแม่หมาสี่แม่มึง
โคตรพ่อมึงตาย
เออนะครับก็คือมึงแดกหาอยู่กับเขานะครับความกตัญญูมึงอยู่ที่ไหนมึงตอบสังคมให้ได้นะครับก่อนที่มึงจะมาบอกว่าเอ้ยเออบักไปแล้วบักมาแล้วหมาสี่แม่มึงนะครับขอบอกจากใจ เสียงขาดหาย มันขาดไปไหนวะบักยันนี่
เว้ย
<laughs> ก็เปิดอยู่ด้วยล่ะผู้ใด เสียงชัดไหมครับถ้าชัดจะเอาต่อ ถ้าถ้าเสียงขาดหายทำไม ช่องเชฟยันเสียงมีปัญหา
อืมเห็นไหม
พี่เสก พี่เสก
เจ้าเจ้าก็ลองปิดไมค์แล้วก็พูดใหม่ดิปิดไมค์แล้วก็เปิดใหม่
มันอาทิตย์มันอาทิตย์สอดกัน อ่ะหนึ่งสองสามสี่
อ่านาลีบอกว่าชัดมากค่ะ
ดีดดีดดีด
อ่ามันเป็นมันเป็นของเขาบางเครื่องมั้ง
อืม ขาดตอนไปเลยเจ้าปู่
เอากับหมาสีแม่มันต่อตัวเนาะ
เอามาสี่แม่มึงเออ
บักเกิบบักโคตรพ่อมึง
เออ ไอหัวเหม่งรจนะจังไรนะครับนามสกุลนี้ท่านผู้ชมเอ้ยเจ้าได้มาแต่ใดนะครับดูอยู่นะนะ
โคตรโคตร โคตรพ่อมันไงให้มา
อ่านะครับโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่สั่งสอนหรือไงนะครับเนี่ยปกติผมไม่ก้าวร้าวนะเจ้าปู่เพราะผมไม่เห็นนะครับเห็นแต่นักสืบโซเชียลเขาตัดมานะครับไม่ต้องไปดูต้นฉบับนะครับเมื่อวานนี้นะครับมันตกใจ
อืม อ่า
เพราะว่าอะไรเจ้าปู่ผมเขาเรียกโบสถ์นะครับโบสถ์ให้คนอ่าให้คนถอนตัวมา
อืม ถอนถอนถอนยกเลิกติดตามมัน
ดิ้น ดิ้นนะครับดิ้นดิ้นกันไม่ลุงคันนี้เป็นยังไงท่านผู้ชมรู้ไหมนะครับโอ้ได้ยินข่าวจากหมานะครับเอ่อหมากับเอ่อเขาเรียกว่าขี้ข้าหมา
เออ
มันมีขี้ข้าเลยนะอ่าท่านผู้ชมที่เคารพครับผมจะบอกอะไรให้นะครับเพราะว่าอ่าพวกนี้ขี้ข้าจริงๆนะครับ
อืม
ก็คือนะครับไม่กล้าทะเลาะกันตอนนี้นะครับบอกจากใจพวกนี้จะไม่กล้าทะเลาะกันเพราะอะไรนะครับเพราะว่านะครับถ้ามาทะเลาะกันเนี่ยมันจะแฉกันในวงการเลยนะคราวนี้มันก็ต้องตุ้มต้องโฮมกัน
เนาะ
ตลอดจนนะครับ
มาสร้างว่าแท้
ตลอดตลอดจนไอ้คนที่ด่าโคตรพ่อโคตรแม่กันนะครับหมาสี่แม่โคตรเง่าสักราชพังหมดท่านผู้ชมนะครับใครได้ยินก็ผวาเป็นยังไงครับท่านผู้ชม กลับมาหากันก็เก่าโอ้
หักพอหักแม่มึงดิ
ยเนาะ มึงจะไปรักอะไรมันนะครับท่านผู้ชมนะครับไอ้ไอ้หัว ไอ้หัวเหม่งรถจะนะจังไร หยุดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะมีโฆษณาขั้น นี่มีแบบนี้นะ
ขี้ยานั่นบ่
โอ้ยเออมันบอกว่า ผมพูดไปเจ็บไหมสันมากูถามมึงหน่อย ไอ้ตาเหลือกไอ้ตาสวดนะครับมึงจำได้ไหมว่ามีใครไปเขกหัวมึงเนี่ยเจ็บไหมกูเห็นแต่น้ำตาเล็ดนะครับเมียมึงน่ะเมียมันน่ะไหม
อืม
ผัวเออเขาเขกหัวผัวเมียวไงงางา พูดเป็นภาษาไทยเดี๋ยวมันจะไม่รู้
มันมัน มันเล่นละครมันไม่ได้เจ็บหรอกมันดีใจ
เออ กัน <laughs> โอ้ยมาบอกสิ
จริงจริงมันดีใจ
ดีใจยังไหม
เออแต่มันน้ำน้ำตาไหลนะน้ำตาแห่งความดีใจ
เออ